เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังอยู่กับเกมที่ปลูกผักนะฮะแต่ว่าไม่ปลูกผักแบบธรรมดานะเพราะเราต้องหนีพวกสัตว์ประหลาดด้วยนะฮะไม่รู้ว่าผมจะสามารถปลูกผักแล้วก็หนีพวกสัตว์ประหลาดไปได้ไหมนะฮะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมมาเริ่มเกมกันเลยนะฮะกับวันที่1กับเกมปลูกผักที่แสนอันตรายแล้วก็น่ากลัวนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ โอเคนะครับ โอเคฮะอย่างแรกนะตอนที่เราเกิดมานะเราจะได้มาเล็ดพันธุ์นะฮะมาปลูกนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการปลูกนะฮะปลูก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  แล้วก็อีกาตัวนี้ก็จะสอนเรานะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ฟังอยู่ดีนะครับผม มันบ่นอะไรเยอะวะเหี้ยบ่นเยอะจัด โอเคนะฮะ อันนี้คือการตักน้ำนะฮะแล้วก็เราก็ต้องรดน้ำนะฮะผมรดน้ำต้นไม้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็อาจจะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอให้ต้นไม้โตก่อนนะฮะ นี่เราต้องรอให้ต้นไม้โตสักประมาณหนึ่งนะ ไอ้เหี้ยนี่บ่นเยอะใช่ไหมเดี๋ยวกูเตะปากเลยสัตว์ โอเคแล้วพอเรารดน้ำเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาเติมน้ำนะฮะ โอเคเติมน้ำนะฮะ โอเคพอเราเติมน้ำเสร็จนะฮะคุณผู้ชมก็เหมือนเดิมฮะ รดน้ำต้นไม้ นะฮะง่ายๆนะฮะ ในเกมง่ายๆ โอเคพอมันโตเราก็เก็บนะฮะโอเค พอมันโตเราก็เก็บ โอเคเก็บปุ๊บแล้วก็รดน้ำต้นไม้นะฮะโอเครดน้ำต้นไม้ แล้วก็ไปตักน้ำเพิ่มนะฮะง่ายๆนะฮะง่ายๆ อุ้ยจะมี โอเคทำแบบนี้วนๆไปนะฮะทำแบบนี้วนๆไปเรื่อยๆนะฮะ จะมีตัวเหี้ยอะไรผมมาเปล่าวะ ไม่มีใช่ไหม จะไม่มีส้นตีนอะไรผมมาใช่ไหม โอเค ไปตักน้ำต่อนะฮะผม ตักน้ำต่อ ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรวะได้ยินเสียงเหมือนกับอีการ้องเลยอะ อีการ้องเปล่าวะ โอเค เสร็จแล้วแล้วก็ปลูกนะฮะปลูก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  ปลูกให้หมดปลูกให้หมด เอ้ายังไม่หมดแล้วก็รดน้ำต้นไม้นะฮะเหมือนเดิม รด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 โอเค ง่ายๆนะฮะ แค่นี้เองปลอดภัยไม่มีตัวอะไรโผล่มาด้วย บรรยากาศในเกมอุ้ยเสียง อุ้ยเสียง มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเข้าบ้านก่อน นี่ไง อุ้ยอุ้ยชนประตูด้วย เยโร โอเคผมจะไปดีปะเนี่ย ไปดีเป้าไปดีไหมนะ ไปดีไหมนะ ไอ้เหี้ยเสียงเกมอย่างเหี้ยเลย มันไปยังโอเคมันไปแล้วนะฮะตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว ก็ง่ายๆนะฮะเรียบง่าย โอ้ยก็จะอาจจะประมาณนี้นะฮะกับเกม ปลูกผักแสนธรรมดาเดี๋ยวผมมาตัด โอเคฮะเรียบร้อยฮะเรียบร้อย รดน้ำต้นไม้ต่อนะฮะรดน้ำต้นไม้ต่อ ประมาณนี้นะฮะรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวผมเอาเงินไปซื้ออันนี้ก่อนนะฮะ เอาเงินไปซื้ออะไรดีวะ เงินซื้อ เอาเงินไปซื้อกุญแจดีวะหรือว่า อาร์ตเกรปโอเคอาร์ตเกรปดีกว่า อาร์ตเกรส สามเนียนรู้สึกว่าผมสามไอ้เหี้ยกูเริ่มพูดติดอ่างแล้ว เดี๋ยวเก็บพวกต้นไม้ก่อนนะฮะ เก็บต้นไม้ก่อนโอเคโอ้โหรวยเละเลยนะเนี่ย รวยเลยรวย รวยจะจัดบอกเลยรวย โอเคไล่เต็มแล้ว เดี๋ยวผม ตักน้ำขึ้นมาก่อนนะฮะอุ้ยมันตัด เนี่ยมันตักน้ำเร็วขึ้นว่ะ โอ้ my god ตักน้ำเร็วขึ้น หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรโผล่มานะจ๊ะ จะไม่มีตัวอะไรโผล่มาใช่ไหม เอา my god เดี๋ยวผมตักน้ำก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวตัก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  เร็ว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  โอเคตักน้ำเสร็จเรียบร้อย โอเคปลูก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 แล้วก็ปลูกปลูกรดน้ำรดน้ำรดรดรด ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เข้าบ้าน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  เผื่อจะมีตัวส้นตีนอะไรโผล่มา เฮ้ยโตแล้ว นี่มันโตแล้ว ตักน้ำก่อนนะฮะตักน้ำก่อนแป๊บนึงใจเย็น โอเคตักน้ำ ประมาณนี้นะฮะง่ายๆรดน้ำต้นไม้ก่อน โอเครดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อย ฮะผมตักน้ำก่อนนะฮะแป๊บนึง เฮียเย่รู้เรื่อง รวยบอกเลยรวย รวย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  รวยบอกเลยรวยรวย เหลือกินเหลือใช้นี่นะฮะเหลือกินเหลือใช้จะจัด เดี๋ยวผมไปซื้อกุญแจก่อนนะฮะอันนี้ผมต้องซื้อกุญแจด้วยนะ นี่กุญแจแล้วก็ซื้อเมล็ดมาด้วยนะ แล้วก็ อัปเกรดไม่มีรองเท้าให้อัปเกรดด้วย โอ้ my god ไอ้รองเท้านี่มันจะทำให้ผมวิ่งเร็วขึ้นใช่ปะเนี่ย ไหนอะผมต้องไปปลูกตรงไหนวะเนี่ย อันนี้ใช้ไม่ได้วะ อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ได้เปล่าวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเหี้ยมาแล้ว เข้าบ้านก่อนเข้าบ้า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 น ไอ้เหี้ยนี่ ไหนวะ อ้าวไม่มาแล้วนี่หว่าไปยัง โอเคมันไปแล้วปลอดภัยอุ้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 ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกือบไปแล้วไอ้เหี้ยเกือบไปแล้ว อยู่เปล่าวะ ฮัลโหลอยู่ไหม อุ้ยมันยังไม่ไป ไอ้เหี้ยชนประตูด้วยนะ อุ้ยมีตู้ด้วย สงสัยมีกางเกงแน่เลย อ๋อมีกางเกงให้เปลี่ยนด้วยโอเครู้เรื่อง มันคงน่าจะไปแล้วแหละนะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มันของสีเขียว ทำไมผมไขกุญแจไม่ได้วะอันนี้ก็สีม่วงนี่หว่า ได้สีเหลือง อุ้ยขายได้แล้ว เยโร่ เชี่ยมือแล้วสัตว์ชิบหายแล้ว หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน เอาไฟออกมาทำไงวะ ถือโคมไฟทำไงเฮียเสียงเฮียอะไรเนี่ย เสียงเฮียอะไรวะ ถือโคมไฟยังไงวะเนี่ย ถือโคมไฟกดปุ่มเฮียอะไร โอ้ my god เทียนมันจะดับไปหมดแล้วว่ะ โอ้ยเฮียโคมไฟ200เลยสัตว์เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อโคมไฟดีกว่ามืดชิบหาย อุ้ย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  อุ้ยนี่ไงไอ้เฮียนี่ผมมาแล้ว ไอ้เฮียโคตรมืดเลย มองไม่เห็นเฮียอะไรเลย มองไม่เห็นอะไรเลย ไปได้แล้วมึงอะ โอเคมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วโอเคปลอดภัย เออโผล่มาทำคุยเลยเว้ยสัตว์กูอยากรู้ยังไง โคมไฟมันถือยังไงวะ อุ้ยเยโด หรือว่าไอ้โคมไฟนี่มันต้องซื้อเอาวะ ตั้ง200เลยนะอันหนึ่งอะ โคตรแพง เฮียมันจะโผล่มาอีกแล้ว มันจะโผล่มาตอนเทียนดับใช่ปะเนี่ย ผมว่าใช่แน่เลย เสียงเฮียอะไรอีกเนี่ย เมื่อไหร่จะเช้าสักทีเนี่ย นอนไม่ได้ด้วยนะ นี่มันจะโผล่มาอีกแล้ว มันจะโผล่มาตอนเทียนดับแน่เลย อุ้ยอุ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วมันโผล่มาแน่เลย ไอ้เชี่ยนี่ มึงอย่าโผล่มาน่ะ กูขอร้องไม่ต้องโผล่มา ว่าอะไรเหี้ยโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มา อ๋อผมรู้แล้ว มันจะโผล่มาตอนเทียนดับนะฮะ <laughs> ฮ่าว่าไง ฮะทำอะไรกูไม่ได้หรอกมึงไงไอ้ควาย เสียงเชี่ยอะไรเยอะๆเนี่ย โอเคไปยังไปยัง โอเคมันไปแล้วปลอดภัย โอ้ไม่จะมันโอ้ผมรู้แล้วมันจะมาตอนเทียนดับนะฮะ รู้เรื่อง รู้เรื่องเลย แต่ว่า ผมชอบภาพนะภาพมันดูอบอุ่นดีอะนะฮะ เฮ้ยเหี้ยมันจะโผล่มาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงโผล่มาบ่อยชิบหายเลยไอ้เหี้ยนี่อุ้ยตัวเหี้ย อุ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ย ตัวอุ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ ไอ้สัตว์ <laughs> ตัวเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยกูตายเลยอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะอันนี้คือผมมาเล่นเอาเล่นๆนะฮะไม่ได้มาเล่นเอาจริงจังนะฮะถ้าใครอยากให้มี part หน้าต่อนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะผมบ๊ายบายนะฮะ